กราบสวัสดีป้าลุงเวิร์สุขุสุคนแล้วก็พอกซองตะกอยเลี้ยงแพะอีกแล้วแล้วคือเก่าคือเดิมเนาะโดย หรือว่าอยู่ต่างประเทศ อยู่ไทยอยู่ลาวเขาว่าส้มเมืองซองน้องกอยเลี้ยงแพะได้เลยเนาะโดย กับบาบุญพามาตัดผมคือเก่าเนาะโดยพาอึกแล้วโดยโดยพี่ทางพี่โอ้เปลี่ยนเป็นคนละคนเลย โดยสวัสดี คนละคนเลย มึงหนาเพิ่น คนละแบบเลยผู้ทางเด็กเห็นดีเลยสวัสด
สบายดีพี่น้องเนาะ
ีนะเลย
พาน้องหนุ่ยน้องอึ้งมาตัดผมมื้อนี้
เลย
บ่าวบุญเห็นเมื่อวานนี่อด บ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเห็นแล้วโอ้ นอนบ่หลับพู้นแหละ ผม หนาวโพด
หนักกว่าผมมาบุญอีกว่ะ
สร้างตัดผมเพิ่นว่า
อืม
จนจักบ่อยากไป เครื่องตัดผมจนบ่อยากไปพี่น้องเอ้ย
เลย
<laughs> ความเหนียว
โห เลย
น้องหนุ่ยกำลังสังหารอยู่ถึงสังหารอยู่
ช่างหามผม เท่อยู่ได้แล้วผมเพิ่นก็ได้ อืมเพิ่นเอาเลยเนาะป่าลง เพิ่นคิวที่สี่ที่หาผมเนาะก็มีคนมาตัดลายอยู่ในหาดเพิ่นกัน
อ่า
น้องหนูขี้ดื้อก็ถือจัดตัดผมเลย อืมโถ ฮะ เอาหยัง
ฮะ
ผู้เบิ่งหลังคาเพิ่นก็ เอากระดาษเฮ็ดกันแน่ เท่อีหลี
กันฮ้อน
เลย
เพิ่นก็อันนั้นแล้วเดินเพิ่นก็ใส่ลังกะสี
อืม หนูก็เท่ได้นะเพิ่นเฮ็ดก็ได้
เห็นตัด
กันแน่ เลยโห
ไปสิเมื่อได้กัน
อื
โอ้รอเลยบาดนี้
มเลย
งามงามงาม
งามแฮงเนาะโดยป่าลง้
โอ ยคนเมื่อกี้ไปใส่แหละแป๊บเดียวนึง
อื มโถ
อย่าทีมเด้ออย่าทีมเด้อตัดหูเด้อ
<laughs> ตาตูขาดนะ น่ะเลย อืมโถ ตาตูขาดเลยเป็นยังน้องหน่อย น้องหน่อยก็บ่ได้แล้วนะโอ้ เว้าบ่ออกเลยได้แต่เห็นแค่พริบตาเดียวเองอะ อืม คือกันเลยเนาะกับทรงไอ้อื่นกันเลย
ตัดคือกันเลย
ตัว หนาเปลี่ยนกันนะหนาหนาคือกันตัวตัวตัดผมน่ะบ่คือกัน
เอาหน้าตาเปลี่ยนไปได้นะ จนอยากจื้อไปแล้วบาดนี้
เลย อืมก็
แฮง
คือกันหนาเพิ่นกับหนาอ้ายเพิ่น
อึ่งตัดผมพี่น้องเอ้ย
ตัดผมจะเป็นคัก อีกดาก็ผมบ่บุญอีกว่าเลย
ฝน ฝนมาตกแล้วอึ่งมาตัดผม
อืมโถ เฮ้ย มึงตัดยังบ่ทันแล้วซ้ำน้องหน่อยก็ได้
โอ้หัวน้องหัวน้องนุ่ยงามเนาะ
สีลายแล้วหัวน้องหน่อย <laughs> งามกว่าหัวอ้ายอึ่งอีกวะ
อืมหัวคนขี้ดื้อพี่น้องเอ้ย
อื มโดย เท่ โถ โอ้โถป่าลุง ตัดในข้างในเลย โอ้โถโห สร้างกะ โอ้ผมต้องเลยก็อึ่งเต็มหมดเลยในพื้น โอ้โถป่าลุง เนาะโอเคโอเค โดยโอ้โถ เนาะเพจพี่ป่าลุง ยัง กินไม่ใช่ ที่นั่งอีกแล้วเนาะโดย ตัดยังหมดทันแล้วสักตัดแล้วเลยบ่
มาไป มาจงหลัง
อืม แห้งอีกดิ น้องหนุ่ยครับตกใจทรงผมเจ้าของนะ โอ้นอโดยอืม
ตกใจบ่หน่อยงามกว่าเก่าบ่ ฮะ
เทปเก่าจะเป็นดื้อเนาะโดย จักเทจักรอบ่ฮู้แหละ รู้จักแต่ว่าเทอย่างเดียวเนาะโดย พอโซพลอยตัดผมไปเยอะพยาแด่
มือถึงมือติดคอน่ะ
อืมเดี๋ยว
ตัดออกเด้อ เออ
พักอยู่โซโพเปิดป่าลุง เนาะโดย อืมโทรป่าลุง นี่ก็ เบ้าตัวตายบุกเลย หูจักแต่ว่า สิบสี่บุก สองนาทีเอา สองบุกเออนะ โทรมือวางเลยขอขอไปละ
แต่แล้ว
เดี๋ยวแล้ว
หนึ่งนาทีแล้วเลย
ขอบใจพันไว้ขอบใจไว้ใจเด้อ
อืม
โดย
เฮ้ย ตัวไหนเนาะบาทนี่ค่าเสียหายพี่น้องไง
ขอบใจเด้อ
สองคนสหากัน
สองคนเช่าหาพันกีบเนาะ
หัวหนึ่งสิบหาหัวหนึ่งสิบวะ
โอ้ แล้วหน่อย
ผู้นั้นสิบห้าผู้นี้สิบ
อืมตัวหัวใหญ่โพดอันนี้สิบหาผม
อยู่ดีจะได้มีแห้งบ่ เบาหัวบ่ ฮะ
อืมตัว
ผมไม่ใช่เบิดเบาหัวบ่บ่เนี่ย
ป้า คนดูบักลาน
งามแล้วบาดนี้รอแล้วบาดนี้
หนาเพิ่น บักเทดิกูปลาลุงใช้น้ำหน่อยเงยเงยขึ้นมาให้ปลาลุงเลย เงียบ อืมโทษแนมใส่เครื่องในเคียนไปคงสิเทแล้ว เอาเอาคือดื้ออะไรไปแล้ว เพิ่นกระจายเงินเรียบร้อยบายบาย
หลังเจ้าบ่อย
อื
เอ่อบ่แม่นเป็นอ่า
มต่อ
เอาเห็น YouTube
เออ
YouTube แหละ
โอ
ซอยซอยเรือ้
โทมึง
กัน กันเนาะ
แม่น
โทษโทษโทษตาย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  เดี๋ยวพอมาดึงมึง
เจ้าคนไทยบ้านที่นี่บ่ล่ะ
อยู่ซิโน
อืมเอาหน่อย
เลย
เด็กๆดิโอ้
อย่าเด้อ
โห
โดย
แต่สิมึงงานแล้วบัดนี้ด้วย
นั่น ตอนนั้นอันอายหรือเหมือน
อ๋อลืม
อ๋อ
ตอนนั้นคือว่าเห็นอันเราพาแม่เราไปซื้อไก่อะนะ
แม่นแม่นอ่าแต่ก่อนเราดินเราอยู่นี่
เลย
เอ่อเราอาศัยอยู่นี่แล้วก็
อืมโดย
ทางทีมงานเฮาซอยเหลือซื้อดินปลูกเพื่อนให้เราอยู่บ้านน้องสะ
เออ
เกือบเราถิ่มคนไม้กันสั่นป้าลงมาเลย
เลื่อนแล้วแหละ อยู่ได้แหละ
เกือบถิ่มคนไม้กันสั่นว่าแนวสร้างมาบอกโอ้โหโอ้เธอ
ว่าจะสากให้กันฉันบ่
อืมหาหูเลย
ขอบใจเด้อ
ป่าป่าเมื่อเมื่อไป
ไปไป
ถึงเลยนะเด้อ
เท่กว่าเก่าเลยเนาะน้องก้อยบกล้าตัดได้น้องก้อยยันผมมันนะพด ผมสนิทกับน้องก้อยยังถูกยาก <laughs> ผมฉัน เท่ให้หน่อยทางหลังนี่นะ เกือบได้โหลนเลยนะยังได้อีกไม่เดียวก็ฮอดโหลนนะ
เออเออเออเบิ่งรูปหมดกันนะ
กระตัดพามลงไปละพี่ อ๋อกระสิเมื่อนะโดย
มาส่งก่อนบัด
บ่าวบุญเป็นคน ขับโดย เก่านะโดยเมียนไม้กันสั่นกันคนแรกเลย อืมโถ
ยืมบ่ยืมมันกระชันก่อนบ่ มันจะหมดชันมาลองเบิ่ง
เอาเย่ โดยลองเบิ่งกันนะโดยปลาลง เราก็ตัดภาพน้องพี่แล้วพี่
ใส่มากันสั่นเดี๋ยวไฟแน่นะ
สิเมื่อโดย ใส่ไม้กันสั่นก็สิคลายแน่แล้ว
ใจสั่นอยู่บ่ บ่สั่นนะเนาะ
ดูน้องนุ้ยเบิ่งดู
โดย
เด้
เออหัวเป็นยังไง หัวมัน
เอานั่งนั่งนั่งน้องหน่อยสิติดจักรถเลยได้ ติดกัด
หนาคือไฟแบบนี้
ตักหยดผู้ ลุมคือจะนำบาบุญบัดนี้ เปลี่ยนบอลมานั่งแล้วบัดนี้
ลงทางลุมกันมันแกะแกะแกะ
โดย
นั่งแม่ นะ
เฮ้ย บิดรูอยู่บ่กระเจรถฮะ บ่บิดกระเจรถจิไป น่ะโดย โอ้โห ลืมปลดเลขนะโดยก่อนจะลงไปตัดผมก็ได้นะ
ทุกคนกลุ่ม
เป็นยังไงนะ อ๋อควันเพิ่นอะไรซื่อๆเนาะโดย
เมื่อก่อน
โดย พอเรือจะเบิ่งว่าตัวแดดแห้งบัดนี้
แดดแห้งแดดร้อนโอเค
โดยโดย แดดฮ้อน ยิงแขวอยู่แดดฮ้อนแห้งแล้วโดย โอ้ คือ ทางเมืองเนาะพี่ละพี่ ใส่กลุ่มข้างในบ่จะบ่ชันปานใดนะโดย
สั่นอยู่บ่ ฮะ
เพื่อพี่ทางเมืองอะไรเนาะโดยน้องป้าลูก
กำลังขับรถเมื่อได้พี่น้องเด้อ
โดย โอ้โห
บอกว่าจะวัดเป็นคนครับ
โดย น้องอึ่งบ่ครับน้อง <laughs> เออไออึ่งนะโดยบ่ครับทางแม่ ที่ทางเมืองนะโดย โอ้โทกะไกลเติบเนาะโดยน้องป้าลุงเลย บักไกลแบบเกิดสิเมื่อฮอดเรือนบ่แม่นง่ายนะโดย โอ้ และ เลย เลยหายบาบุญเป็นคนขับคนว่า ขับมาขับเมื่อเนาะโดย ถือบักดังวันนี้ก็ได้จากดังจากเนาะโดย โอ้ เออดูน้องป่าแล้ว โอ้ มานำรถมายังบ่ไกลปานนี้บ่
ฮะ
นำนำรถแกรถยังบ่ไกลปานนี้อ่ะ โดยไกลมากอะ ประมาณจักลักเนาะประมาณสิบเก้าลัก
มา สิบลัก
ประมาณสิบลักอยู่ในคู่ปะ
ไปน่ะ
ในคู่
คู่อ่ะ
เลย เราเลย ในคู่ว่า ในคู่ลอย ในคู่ลอยเพิ่นไปบ้าน เนี่ยมันไปกินเพอนั่นแหละเนาะโดย เนาะ เลยไปเขาเยี่ยนเพิ่นกะ แต่เพิ่นไปเวียกเพิ่นเนาะโดย เนาะ โตดูทางเรียนอะไรเนาะโดยเนาะป่าลง นี่ อืมเนาะโดย ป่าลงเลยดังแห้งๆรถใหญ่เนาะโดย แดดจ้าเนาะโดยป่าลง โอ้ โอ้ หาก็ทางโค้งเนาะโดย ทางโค้ง ปั๊มตำรวจเนาะโดยเนาะ อ่ะนี่เลยขี่ลงไปลูกเลยนะโดยเนาะป่าลง อืมโดย จอดรถอยู่โฮมก่อนแบบนี้ แดดแห้ง เจ็บท้อง
เจ็บตีน
เอา เป็นไปทางอื่นเอาไป
โอ้
คิดว่า
อืม
ติดรถเมื่อกี้นี่
โถ มันดีตีนปะป่าลุง
เจ็บตีนนิดหน่อย
ฮ้อน เฮ้ยหยอกรักหน่อยแล้วบัดนี้
มีหยังนี่ นี่คือลูกนกนี่พี่น้องไง ฮะ นี่คือลูกนกนี่
ลูกดุกน้อย
ฮะ
อยู่ไว้อยู่อันนั้นเลย จอดกันอยู่ทีเดียวยังใครเนี่ยยังวิททางโค้ง เกือบตกรถปลาลงเลย อืมตัว โอ้
สมมือกันแบบนี้
ต้องเมื่อก่อนพี่น้องครับแดด
แดดแห้งหู
แดดบดจังไปต่ออีก แหงตัดผมใหม่ๆซ้ำเนาะหอนหัว
อืมโถ เกือบตกลงเลยลงไปเกือบแม่บัดนี้ ทางผีกันเลยเนาะโดย
ออกนอกทางเด้อ
อืมหยอกไปได้ลงเลยผู้รถมาได้ผู้รถทางหน้าก็ยังมีอยู่ ผู้สีตกแล้วไปมานะโดย น้องหน่อยกลัวมันดื้อว่ามันง่ายเนาะโดยน้องปลาลุง อืม ใจรถเราละ โอ้โหลายกระเจแหงแต่กระเจเฮือนอีก
ใช้หัวน่ะคือส่งใช่น่ะ บังตีมันลงน่ะ ฮะ
มันคือสวดแท้
หัวก็สวดใช่น่ะ
อื คือคือลูกนกมันแล้วหนาวเลย
เนาะ
เขียวออกมา
เด็กหนาวมันคือไฟคือไอ้อื่นวะ
งามน้ำเด้อผมคมหลายครับ
เลย จะคือไฟเอาไปเอามา
พักผ่อนก่อนเนาะ
แขวครับ
ใช้เจียงอยู่บ่กล่องเจ้า
ดู หากับโบแจ้ง
ใส่ฟิลเตอร์ให้ข่อยอยู่บ่ โอ้บ่ใส่ฟิลเตอร์ให้ข่อยก็หน้าข่อยก็ดำปื้อแล้ว ห่างหน่อย
หนาขาวอยู่
เด้ใส่มันก็สั่นก็บ่ดังบ่บ่สั่นเนาะ
โดย
อืม
โอ้ดังอะไรอย่างไรก็ดังคือเก่า
อุ้ย
ลูกครับ
เต็มจอเลย
โอ้ยน้องน้อย
เอาพี่น้อง แน่รอบ่น้องหนุ่ยพี่น้องเอ้ย
รอแห้งวันนี้
อันเดียว โอ้
คันเลยเนาะเต็มหมดหนา
คันบ่พอเมื่ออาบน้ำบ่
เน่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 
ไปซะเดินทางซะไปนี่พี่น้องเอ้ย
เลย
เพิ่นพาเมื่ออาบน้ำก่อน
เน่เน่เน่ นั่นนั่นนั่นดูโหลดในหนึ่ง
ดูเลยเนี่ย
ไม่ได้ที่ค่ะไม่ได้เก่าด้วยซ้ำ
เออโถ ยังวัวหล่นในหนึ่งหมดนะ น้องนุ้ย โอ้โหเอียงหลุดจะพาโดดไปอยู่ตาเถือ เกือบเลยโคกหลด ดีดแห้งนี่หลดอยู่ในเราเพลงเพลงทางเรือ โทรป่าลุงเนาะเลย ก็บ่แม่นง่ายมายุดอยู่นี่กันนะเลย ไกลทางเมืองแล้วโดยเราป่าลุง ฮะ ไทยตัวใด ไอ้ทูรอด เลย เขาดูดไปเลยเนาะอันนั้นกันหมด ฮะ เขาพูดเลยนะเลย โอ้ โทษ ละ ไปหาเนาะเลย แถวโคกคือสิมีเห็ดละโงกเนาะแถวนี้เนาะโดยตรงโมมีเลย แถวบอลเห็ดละโงกกันตัดเลยเนาะโดยลงป่าดู ทางเมืองเราผู้แดด ใส่ลูกก็ไม่ได้ใส่ใบมุดกันแล้ว ใส่จำไว้นะพี่ ใส่มาได้นะโดย
แดดแห้ง
โดย
ยันหนาดับ ดับอยู่แล้ว
เออ โดย หน้าต้องหลุดมาได้ก็นุกเขา เขาหัวโหลน ตลอดเลย แหละเนี่ย โดย อ๋อเขากินได้อยู่แล้วเนาะโดยเนาะป่าลุง แต่ที่ทางเมืองเขาเนาะโดย โอ้ ทางเมืองไงโดยน้องป่าลุง แต่ที่ว่าท่านมันเป็นง่ายเนาะโดย จะได้อะไรแบบนี้เนาะโดยน้องป่าลุงแบบนี้ โอ้โหเนาะโดย ป่าลุง เมื่อเมื่อเป็นอายโดย เอ๊ะบอลนี่แหละนี่ในบอลเฮ็ดเฮ็ดมันงงมากออกคือด้าน เกี่ยงตับเลยนะ เดือด เดือดแห้งดิ โอ้ตอนนั้นโดยเนาะป่าลุง เขาเดือดที่น่าโดย เดือดที่น่าโดยน้องป่าลุง อาก็ฮอดบ้านยังไง บ้านโพนเหรอบ้านโพนบ้านโพน บ้านโพนนะโดยบ้านลุงก็ก็มือจากบ้านไอ้อึ้งบอกเลย หาฮอดบ้านโพนนะคนนะโดย ว่า อ๋อโอเค จัก ยันเราก็ยังขี่รถเมื่ออีกโมเมนต์ง่ายปะบุญสารวันอยู่นะเนาะโดย
ฮะ
ยังจะขี่รถเมื่ออีกโมเมนต์ง่ายอีก
งาน
โดย ขี่ขี่ก็มาทางนี่คือเก่าเลยวะ
มาทางนี้คือเก่านะ
โดย ยังแดดเนาะ โอ้ น้ำหอดแดดมาแต่ละเทื่อมันก็เศร้าเมื่อยได้เนาะโดย แดดแห้งเลย อ๋อ โดยโดย โดยอ่ะ โดยอย่างนั่งแล้วเอาโดยน้ำปลาดู โอ้ เหลือแต่ละกันนอกบัดนี้เราโดยน้ำปลาดู แสบตาโมเมนต์ยังกับเลย โอ้ แล้วทางไฟกันเลย คือบ่ได้ยินเสียงไปมาเสียงหอยโพด อืมตอนนั้นเลย ทางยางกันเนาะ ทางไฟทางขี่รถเพื่อ เดี๋ยวมีเลยนะเนาะว่าดู ใกล้เปิดทอด ใกล้ทอดพักขยาบ้าน ทอดบ้านตรงกลางก็เลย ทางไปนี่จะเปิดมาจะคงได้สามสี่ ที่นะโดยจะ ตัวเอา แล้วว่า อ่าไปเราโดยอย่างนี้ไว้ในโดยเดินก็มาแตะนะโดยมาดู เวนยังเดือดเนาะโดย คนอยู่บ้านเอาขยะไปแล้วโดยเนาะป้า กระตัดภาพมาตั้งมีแล้วเนาะป้าลุงไปแล้วพี่ก็ฮอดเทือนแล้วโอ้โห ฮ้อนหนาแห้งกว่าป้าลุงบ่ โดย โอ้เธอเนาะโดยน้องก้อยของศิลาเนาะโดยน้องป้าป้าลุงน้องก้อยขอกล่าวว่าสบายดีสบายดีป้าลุงเบิดสุขุสุขคนเนาะขอบมุกขอบใจที่มาเบิ่งช่องน้องก้อยแต่จนจนจบขอให้อยู่ดีแห้งสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยขึ้นเก่าเงินไหลนองทองไหลมาทานมื้อเช้าได้ข้าวมื้อแลงโดยเขาหลายกว่าเก่าเนาะในเงินหมื่นตื่นในเงินแสนโดย สาธุบ๊ายบาย